สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้สายฟ้าพารวยสิพามา เบิ่งมวยเนาะครับเนาะการกีฬาเนาะครับ
คู่ที่สองนะครับ
มากับเจแดงกับพหัสกับเดือนสกาวเนาะครับผมเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งบรรยากาศ
คู่แรกก็เล่นเอาเหงื่อตกกีบแล้วครับสำหรับ เซียนมวย วันนี้
ผู้ผู้บรรยายเสียตังค์ครับ
ข้างในนำกันเนาะครับผม
เล่นครับเมียอยู่ใต้ล่างบอกว่าน้ำเงินแพ้น็อกครับ
คลายเครียดเรื่องหวยมาเบิ่ง มวยเนาะครับผม
เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วว่าวันนี้มวยจะสนุกครับ
เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งข้างในพร้อมกันเลยเนาะครับไปเชียร์มวยนำกันครับผม
คู่ต่อไปไปรอที่
เอาละครับปีกลองนะฮะมวยเมืองนคร
ไปอยู่ใกล้ค่ะมาเบิ่งเลยเนาะครับเนาะบัตรสองร้อยเนาะครับผม
มาดูครับดาวบ้านดอน
ตอนนี้มวยขึ้นคู่ที่สองแล้วเนาะครับผม
สิทธิ์เล็กเวสป้า
มาเชียร์นำกันเนาะครับอำเภอสว่างแดนดินเนาะครับผม
เจ้าฝ่ายน้ำเงินเพชรหนองหานลูกบันดงนะครับ ดูนะครับตาได้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะโอ้โห คู่แรกนี่หลายคนบอกว่าทีเด็ดแล้วครับโอ้โห และแล้วก็เจ๊งครับคู่แรกก็หมดซะแล้ว มาติดต่อได้เลยนะปีสดของเรา ถามว่าน้องเมียแต่งงานก็จ้างได้ใช่ไหมครับ <laughs> ยกที่หนึ่งครับ
ครับคู่นี้ห้ายกนะครับแฟนมวยครับห้ายกนะครับ รับทราบเลยนะครับเป็นมวยใหญ่ต่อยห้ายก
สันนะครับถ้าเข้าในเวทีแล้ว ส่งสัญญาณด้วยนะเอาละครับวงในน็อกได้ต้องน็อกนะครับโอ้โห ขยับเข้าหา เพชรหนองหาน มุมน้ำเงินนะกางเกงสีเขียวสวยงาม ออกแล้วครับแข้งขวา แข้งขวาโอ้เอาแล้วครับขวากับซ้ายโอ้โห ออกอาวุธสวยๆนะครับอนาคต แม่ แข้งขวานะครับ ดาวบ้านดอน ฝ่ายน้ำเงินเพชรหนองหาน ออกเอาไว้แข้งซ้ายเนียนๆ ขอบคุณไฟจากการแข่งขันนะครับผู้ ผู้นำชุมชนดงสวรรค์นะครับพบ ร้อยตำรวจตรีศักดาสาปโถด้วยนะเดี๋ยวจะมาพิธีมอบเงิน ให้กับชุมชน ยกที่หนึ่งนะครับชกกันห้ายกครับแข้งขวาครับเอาละครับน็อกได้ต้องน็อกแล้วมาไหมวงในเข้าเบียดเบียดแทงยังไม่แทงครับโอ้หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ ขออนุญาตนะครับผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านดงสวรรค์นะ
อ่าครับใครอยู่ใกล้กันมาส้มมาเสียพร้อมกันเนาะครับเนาะเป็นยกสองเนาะครับเนาะ
และมาวางครับพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่าให้ผมประกาศเทกันเพื่อเสียราคาการเล่นนะครับ มวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาจากสกลด้วยกันนะครับเป็นมวยสองค่ายใหญ่นะครับ
เบิ่งหายกเต็มเลยเนาะครับผม
เป็นเครือของ แจ็คกี้ยิม กับเครือของสิบปอนสกลนะครับวันนี้เจอกันแล้ว
ขยับเข้าหาแล้วออกแข้งซ้าย เพชรหนองหานเดินเข้าหานะครับฝ่ายน้ำเงินแข้งขวาแค่โอ้ยโดนซ้ายของไอ้เจ้า ดาวบ้านดอน รูปร่างได้เสียแล้วกันนะแฟนโอ้ยแข้งซ้ายเนียนๆมาไหม ดาวบ้านดอนฝ่ายแดงครับมีหมัดขวา โอ้ยเอาแล้วครับพึ่งคู่ที่สองยกที่สองเท่านั้นโอ้ โอ้ยแข้งซ้ายเนียนแล้วกันครับเอายังไงดีครับโอ้เพชรหนองหานฝ่ายน้ำเงินโมโหแล้วโมโหแล้วโอ้โห ขยับเข้าหาอีกครั้งครับอุ้ยแข้งซ้าย ดาวบันดอนครับสายธรรมชาติก็อุ้ยโยนแค่อุ้ยมา
อืมเข่าไหม
ชุดเล็กชุดใหญ่ครับ
มา
มาไหมไม่ยอมแล้วเพชรหนองหานวงในเพชรหนองหานตีเข่าขวาโอ้ย ดาวบันดอนครับสายสองดอก ขยับเข้าหาครับโอ้ยแข้งซ้ายอีกแล้วครับสายธรรมชาติ สายเนียนๆครับโอ้ย ดาวบันดอน เพชรหนองหานครับวงในในอย่างเดียวครับนอกนอกไม่เอาครับในอย่างเดียว กรรมการว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอเคครับ มาไหม ยกที่สองครับไปปลายยกแล้ววงในอย่างเดียวครับ โอ้ยโอ้โห เพชรหนองหานฝ่ายน้ำเงิน โอ้ยนี่ครับสายอย่างเดียวเท่านั้นครับดาวบ้านดอนจากเจริญศิลป์ครับดาวบ้านดอนสายธรรมชาติออกไหมยังไม่ออกขยับ เพชรหนองหานไอ้หนุ่มรูปหล่อครับวงในอย่างเดียวเท่านั้น โอ้โหแล้วดูครับยกที่สองนี่เอาละครับโต้โต้สวยๆโต้สวยๆหรือเปล่า โอ้โห
อ่าครับ
เพชรหนองหานจากแจ็คสกลนะครับทีมงาน
จบยกสองนะครับผมต่อไปที่ขึ้นเป็นยกสามนะครับผม
ทีมงานของแจ็คสกลนะครับ ฝ่ายทางฝ่ายแดงก็ทีมงานของ
ขึ้นยกสามนะครับผม
โอ้เอาแล้วครับ เดินเข้าหาในกะน็อกเลยนะดูครับ วงในครับโอ้ยมาชุดเล็กชุดใหญ่ครับสายอย่างเดียวเท่านั้นครับไอ้เจ้าดาวบ้านดอน เพชรหนองหานเอายังไงครับต้องโอ้ย ในสู้ได้ไหมในในเบียดเบียดจังหวะล็อกแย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 ก โอ้ยนี่ครับกันซ้ายกันซ้ายไม่ได้ครับไม่กันครับเอาละครับเพชรหนองหานขอหน่อยเป็นอะไรเป็นกันกองเชียร์เยอะแล้วกันครับโอ้ยมาแล้วโอ้ยมาอีกไหม พลิกอีกไหมโอ้โห โอ้โห เพชรหนองหานเดินเข้าหาแล้วมีหมัดเป็นอาวุธสำคัญครับ โอ้โห เอาละครับพลิกอีกไหมอีกสักรอบไหมใครน็อกใครใครน็อกใคร อย่าหมดนะอย่าหมดนะดูครับโอ้ย ยกที่สาม
ไม่แน่ซะแล้วไม่แน่ซะแล้ว
ยกที่สามเป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้ว ดาวบ้านดอนครับ น้ำโอ้ยโอ้ยได้อะไรดีมาแจ็คสกลสอนแบบไหนนี่แก้ไขยังไงแจ็คโอ้ยเอาละครับ
บวกแล้วบวกกันเลยบวกกันเลย
โอ้ย น็อกน็อกไม่น็อกแล้วใครน็อกใครแล้วใครน็อกใครโอ้ย มาไหม
กูไม่สนแล้ว
โอ้ยกูลืมหมดแล้วอาวุธทุกอย่างหมัดอย่างเดียวเท่านั้นไปวงใน แล้วเข้ากันเบียดเบียดเบียด แยกกันเองครับโอ้ตีไม่ได้แล้วแยกเอาละครับมา โหดสุดๆครับโหดสุดๆครับโอ้ยไปไหนครับวงใน ไม่มีแล้วมีหมัดอย่างเดียวเท่านั้น แล้วต่อยแม่นด้วยครับเอา โอ้ยเอาละครับ
อย่ายุบ
มาไหมมาไหมอย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าหมดนะโอ้ยหมัดขวาครับโอ้
อย่ายุบนะ
เพชรหนองหานครับ จากอำเภอเมืองสกลนครโอ้โห โอ้โหมาไหมใครใครนกใคร เราผู้ชมครับต้องต้องบอกว่าต้องบอกว่าโอ้ย หมดยกที่สามโอ้ยพี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยง
โอ้โห มวยก็สนุกนะครับโอ้ลีก็มันจริงๆครับวันนี้
โอ้โห
หมดยกสามแล้วครับเนาะ
อ่าสุดยอด
วงในครับดูความแข็งแกร่งเท่านั้น วงในโอ้โหเอาละครับลาบดอน โดนหมัดแล้วเมียมาไหม วงในอย่างเดียวครับ เพชรหนองหานนั้นหมัดอย่างเดียวเท่านั้นโอ้โห โอ้โห เดือดแล้วครับเดือดแล้วเดือดแล้วครับผู้ชมวงในใครตี โอ้ยเพชรหนองหานครับไล่แล้วไล่แล้วล็อกตีด้วยซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวาโอ้ยโอ้โห
อย่ายุบอย่าย่นอย่าเหยียบสายไฟ
โอ้โห โอ้ยมาครับซ้ายซ้ายธรรมชาติมา จังหวะล็อกวงในใครตี มาวงใน ยังตีไม่ได้ครับ กรรมการแยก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  โอ้โหเอาละครับ มาโอ้โห ซ้ายธรรมชาติ วุ่นวายอีกแล้วครับซ้ายธรรมชาติมาไหมน้ำเงินหมัดอย่างเดียวเท่านั้นหมัดพระเจ้าวงในวงในใครตี โอ้ยแล้วกรรมการบอกแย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 ก ท่านเห็นไหม เอาละครับเบียดเตะเข้าซ้าย ลาบดอน เตะเข้าซ้าย เพชรหนองหานต้องออกหมัดเท่านั้นนะครับตอนนี้เอาละครับคุณว่าใครชนะครับ มาอีกรอบหนึ่งไหม โอ้ยใครอยู่ได้โดนบ้างเอาละครับ โอ้ยซ้ายนี่อยู่ได้ครับ น้ำเงินโดนอยู่ได้แดงโดนว่าไงโอ้ยแดงโดนว่าไงครับโอ้ยโอ้โหมารอดไหมใครจะรอดรอดไม่รอดมาแล้วโอ้ย เดือดแล้วครับท่านผู้ชมครับเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดมาไหมเดือดแล้วโอ้ยใช่ ดาวบันดอนที่ตีไม่ไม่โอ้ย อะไรจะบันขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยเอาละครับ โอ้โห โคตรโหดครับโคตรโหดครับท่านผู้ชมโคตรโหดครับซ้าย วงในตี โอ้ย โอ้โห มาแข้งขวาของ เพชรหนองหานเพชรหนองหานเอาละครับหมัดขวาเพชรหนองหานหมัดอย่างเดียวเท่านั้น โอ้หมดยกที่สี่ครับโอ้
โอ้แค่คู่ที่สองเท่านั้นครับ แฟนมวยนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วครับผอ
เบิด ยกสี่แล้วครับเนาะหมดยกสี่ครับผม
อะไรจะขนาดนี้
ต่อไปขึ้นเป็นยกห้าเนาะครับผมเนาะ
ดูดูดูบรรดาเซียน
โอ้ย ขยับขยับขยับ มาไหม โอ้ยซ้ายอีก เพชรหนองหานต้องเอาละครับเดินเข้าหาครับยังไม่ยอมยังไม่พอครับมาไม่โดนโดนแล้วมีอาการไหมวงในตี เอาละครับเหลี่ยมในกระชากกระชาก
โอ้โหมันเหลือเกิน
โอ้โหเอาละครับมาไหมใครมา วงในตี สู้ด้วยหมัดครับ น้ำเงินเพชรหนองหาน โอ้ย วงในตีโอ้ยเอาละครับดาวบรรดาชายแดงวงในวงในเบียดรัดรัดคอเบียดไหมโอ้โห
เอาละ
โอ้โห เอาละครับ โอ้ยมาโอ้ยยังไงครับโอ้ย โอ้โห คุณว่าใครชนะครับโอ้ย เอาละครับไปปลายยกแล้ว อีกเฮือกอึดใจเดียวเท่านั้นโอ้ยมาโอ้ยไปไหนครับโอ้ย คุณว่าใครชนะครับโอ้โห
ทำได้ต้องทำนะครับทำได้ต้องทำ
โอ้โห
อย่าตัดสินเอง
โอ้โห แต่ แบบนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะมาสุดคุ้มครับโอ้ย และที่สำคัญคุณว่าใครชนะครับโอ้โห ขยับขยับขยับโอ้โห โอ้โหเอาแล้วครับ นักชกสองคนนี่หุ่นเดียวกันนะครับโอ้โห หมดยกที่ห้าครับโอ้โห เอาละครับ
ไม่ว่า ไม่ว่าใครใครจะแพ้ชนะครับคู่นี้สนุกถูกใจแฟนมวยครับ
ดู
อยู่ที่กรรมการแล้วครับ
กรรมการคนที่หนึ่งครับ ไปที่ คนที่สองครับ ไปคนที่สามซ้ายหรือขวาท่านผู้ชมซ้ายหรือขวาถ้าเป็นขวา โอ้โห
ให้กำลังใจผู้แพ้นะครับก็ไป